สวัสดีครับคนที่เกิดลัคนาราศีกันย์นะครับประจำช่วงเดือนมกราคมครับคนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาชีวิตนะครับค่อนข้างที่จะมีมุมแบบยุ่มหยิมจุกจิกบ้างเหตุผลในหลักโหราศาสตร์เขาบอกว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวนั้นโคจรในเรือนพระอังคารนะครับอาจจะมีเหตุของการทะเลาะจุกจิกนะครับอารมณ์แบบเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะครับนะทะเลาะกับเพื่อนนะ ถ้าสมมุติว่าไม่มีเพื่อนเลยอาจารย์นะอยู่คนเดียวนะบนโลกนี้นะคุณก็อาจจะทะเลาะนะกับอะไรเพื่อนร่วมงานได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่อย่างไรเสียปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ระวังไว้นิดหนึ่งนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับคำพูดการเจรจานะครับผมนะอะไรที่สามารถที่จะเก็บไว้ในใจได้ก็สมควรที่จะเก็บไว้จะเป็นมุมที่ดีที่สุดหลีกเลี่ยงการปะทะนะฮะปัญหาในช่วงปัจจุบันนี้จะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะถ้าเราเจาะลึกครับไปในเรื่องของการงานครับดาวเกี่ยวกับงานของคุณนั้นนะครับก็คือดาวพุธเช่นเดียวกันครับซึ่งไอ้ดาวพุธดวงนี้นะครับมันยังโคจรเนี่ยนะในภาษาหมอดูเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ในเรือนคู่ศัตรูแล้วกัน นะแล้วก็ไปเจอกับดาววิวาทะนะหลายๆดวง ในช่วงปัจจุบันนี้ครับเพราะฉะนั้นถ้าแปลตรงตัวก็แปลว่ามีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับอะไรอุปสรรคบ้างนะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องอะไรความจุกจิกบ้างนะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำมาหากินนะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นฐานดวงในหลักโหราศาสตร์ณขณะนี้ต้องอดทนอดกลั้นพอสมควรถ้าคุณนั้นทำงานหน้าคอมพิวเตอร์นะการทะเลาะมันก็น้อยหน่อยนะครับอาจจะแชททะเลาะกันก็ได้แต่ถ้าคุณนั้นเจอแบบอาจารย์ต้องปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะฮะต้องเป็นฝ่ายนะประชาสัมพันธ์นะ call center นะครับเนี่ยนะเจอลูกค้าบ่นเนี่ยจิตมันนอยไง นะจิตตกอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องควบคุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับสภาวะจิตนะต้องมีความเข้มแข็งครับนะสุดท้ายสุดเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์เป็น ใช้คำว่ากำลังใจแล้วกันนะสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีกันนะในช่วงนี้ครับต้องบริหารอารมณ์ ให้ดีนะและสู้ๆต่อไปครับผมตามนี้นะครับ เรื่องของการเงินเนี่ยนะฮะดาวการเงินแหมเวลามันจะมึนๆก็มึนๆหลายๆหลายๆอย่างพร้อมๆกันช่วงต้นเดือนจนถึงช่วงกลางเดือนดาวการเงินไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ใช้จ่ายเยอะนะครับแต่มันจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นนะครับหลังจากประมาณสักวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นไปนะครับดาวการเงินจะมีตำแหน่งโดดเด่นในช่วงนั้นนะครับแต่ว่ามันจะต้องแลกมาจากอะไรความขยันและความตั้งใจไม่เน้นเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะฮะเน้นเรื่องของความขยันตั้งใจใครก็ตามทีที่ ได้เงินแบบเงินเดือนตรงนี้มันก็เงินเดือนนะคุณถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณนั้นค้าขายนะกินค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในพื้นฐานดวงตรงจุดนี้นะครับรายได้ของคุณในช่วงหลังจากวันที่ 20 มกราคมเป็นต้นไปปุ๊บเนี่ยจะมีเข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำนะคึกคักขึ้นมากกว่าช่วงต้นเดือนนะฮะอย่างแน่นอนครับอาจารย์ผู้ขอการันตีครับส่วนใครก็ตามทีที่มองเรื่องของความรักนะภาษาหมอดูเนี่ยนะฮะยังไม่ได้โดดเด่นมากนะฮะในช่วงปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับมันเป็นมุมของการถ้าใครไม่ใช่ นะมันก็นะห่างเหินกันไป จากกันไปนะทะเลาะกันไปนะฮะเป็นแบบนั้นนะครับนะแต่ถ้าสมมุติว่าคนที่ใช่ยังไงก็คือคนที่ใช่ นะต้องใช้คำนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่ใช่ก็อาจมีมุมที่จะเกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้ได้เก่าไปใหม่มานะเป็นแบบนั้น หรือบางคนอาจจะเป็นอารมณ์แบบว่า นะความรักเก่าๆหวนคืนกลับมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันในช่วงปัจจุบันนี้ก็ลองพิจารณาดูว่าจะรับหรือว่าอยากที่จะเป็นโสดไปสักพักหนึ่งก่อนก็ขึ้นอยู่กับ การตัดสินใจของคุณนะฮะเป็นสิ่งสำคัญครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะแต่นี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะรู้ดวงเป็นการส่วนตัวมากกว่านี้สามารถที่จะนัดหมายอาจารย์ได้นะครับที่นี่ครับ @horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ